สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาไปทำ quest พันธมิตรตลอดไปนะ เราจะไปปลอบใจลูมิคัสกัน ก่อนแรกเราก็ไปที่ Academy แล้วก็ไปซื้อชาอู่หลงนะของโปรดนาง แล้วก็ไปที่โรงแรมออนเซ็น เสร็จแล้วก็ไปเดินที่ยืนไปตรงโต๊ะอ่ะ มันจะมีสมุดวางอยู่ข้างล่าง ก็กดกด กดเข้าไป กดอ่านเรื่อยๆอ่ะ กดไปเรื่อยๆนะ กดจนกว่าจะมีข้อความขึ้นมาให้เราตอบ จะถามเราว่าถ้าเกิดว่าเราจะสารภาพรักกับคนที่เราชอบอ่ะ เราจะทำได้ไหม ให้เราตอบว่าไม่สามารถนะ เพราะว่าลูมิคัสนางอ่ะอกหัก เราต้องไปปลอบใจนาง แล้วก็จะมีให้เลือกว่าเราจะทำไงถ้าเกิดว่าเขาจะแต่งงานกัน และให้เราเลือกว่า ขอให้เขาโชคดี เสร็จแล้วเราก็ว้าไปที่โมนาซารุ เพื่อไปหาลูมิคัส ลูมิคัสก็จะรอเราอยู่ที่สี่แยก นี่ตรงใกล้ๆกับบุพเพ ลงไปแล้วก็จะมีให้เลือกว่าเราจะส่งอะไรให้นาง ก็ส่งชาอูหลงที่ซื้อมาตะกี้ให้นางไป แค่นี้ก็จะเสร็จ